โอ้โห สายลุยครับผม <laughs> สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube หมูน้อยร้อยท่อครับผม โดนอะไรหรือเปล่า มันขูดเลย อ่ะ วันนี้ก็อยู่ที่งานกี่คิวเนี่ยไม่รู้ มาเยี่ยมเยียนทีมงานเสี่ยสุนครับ งานเยอะจัด ที่เทเยอะจัดครับ ฝนเพิ่งตกใหม่ๆเลย โอ้โห แรงจังคันนี้ อาจารย์แม็ก โอ้โห เสี่ยรวย ใส่ระแนงด้วยครับ เย้ เย้ โอ้ โอ้ย ถ้าไม่มีกองดินนี่ผมโดนชนเลยนะเนี่ย เอ๊ะ โอ้โห หลายทีมงานมากเลยครับ หน้าฝนก็จะเนี่ยครับ ถ้ามีงานหลวงทำก็พอประทังไปเรื่อยๆครับ โอ้ คันนี้เต็มกล่องเลย อย่า ดูครับรถ ว่าลุมแต่ตรงนี้เอง เอ๊ะ นึกว่ารถหายไปไหนหมด นี่ครับ งานตามบ้านวิ่งไม่ได้ก็ต้องมา หน้าฝนก็อย่างนี้แหละครับ ถามว่าเหลือไหม มันก็พอได้ใช้นะครับ ดีกว่าจอดอยู่บ้านเฉยๆนะครับ ทั้ง 6 ล้อ ทั้ง 10 ล้อครับ เต็มไปหมดเลย อันนี้ก็อ่างเก็บน้ำห้วยตลาดนะครับ อยู่แถวแถวสวนนกบุรีรัมย์ เราต้องหลบเสี่ยรวยก่อน มาทางนี้ ซนซนซนก่อนนี่ออกเนี่ย เฮ้ย โอ้โห นี่มันกองทัพรถชัดๆเลยครับ เอ้าเสียเชน เสียเชน ดัมซิ่งบังฝุ่นหายไปไหนเนี่ยบังฝุ่นหลังอ่ะ โอ้โห ด้วนเลยครับ กลายเป็นไอ้ด้วนเลย <laughs> มีแต่คาแรงทั้งนั้นเลยครับ ดูฝั่งนู้นสิทุกคน มันเยอะมากๆเลยครับ เยอะจัด ฝั่งนู้นยังมีเลย อ้าวท้ายแม่ <laughs> สรอบ ใส่เบิร์ดแม็กแล้วครับบ่มีคำสิเว้าแล้ว อ่างเก็บน้ำครับผมตรงนี้ ดูสิ แห้งแล้งขนาดไหนครับ ตรงกลางนี้ยังมองเห็นพื้นดินเลย ไม่รู้มาจากไหนบ้างนี่กองกันอาญะเลยครับ บางทีมก็วิ่งบางทีมก็จอดแล้วเพราะว่าฝนตกใหม่ๆ โอ้โหกลุกกลักมากเลยครับ ทางขรุขระมากเลย
เข้าใจ
ทางมันได้อะครับทุกคน
อ่าฮะ
เดี๋ยวไปดูจ่าแม็กครับ
ไป
อะไรนี่มาทำไม
ไร
มาทำไม
มาก็ได้ตัว
เอ้า เย้ เกียร์สี่เกียร์สี่เกียร์สี่
นี่เกียร์สาม
เกียร์สี่เกียร์ห้าเลย <laughs> ก็ทิ้งดินแถวๆนี้ครับ ตามคันสระ แต่ว่าต้องข้ามลาดยางไปฝั่งนู้น พี่น้องเอ้ยมาแต่ใส่เน่ ซ้ำมาลายเถอะ อู้จีตูดแล้วครับ ใส่กันแล้วครับพี่น้องครับโอ้โห ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ <laughs> ดูเสียรวยครับ แมคโครตาก2ตัวแต่ว่า รถวิ่งกี่คันเนี่ย น่าจะ6คันมั้ง5คันหรือเปล่า รถวิ่งไม่เยอะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะไปกับเสียรวยนะ โอ้โหดูครับ ก็ถือว่าใส่เยอะเหมือนกันครับนี่ใส่ระแนงด้วยกันดินตก เป็นงานคิวครับผม แววๆมาน่าจะคิวละ20มั้ง เสียงนี้รถไถฟอร์ดแน่นอนเลยนู่น กองทัพรถชัดๆนะครับ ก็จะมี10ล้อด้วย10ล้อน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ10ล้อ ทีมงาน10ล้อครับ น่าจะเติมน้ำมันกันอยู่นะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ครับซันนี่ ดูครับ ปุงกี ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย มาดูว่าใส่กี่ตาครับใส่ไปแล้ว1 2น่าจะแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกครับ2แล้ว สาม มาดูว่าซานี่จะใส่กี่ตักครับผม สี่ สี่ตักแล้ว คันนี้น่าจะต่อมาใหม่นะครับ เมกาคันนี้ ดูสภาพยังเดิมๆอยู่เลยครับ ห้า ห้าตักแล้ว โอ้โห จัดไป หกตักหรือเปล่า หกตักครับผม เอายังไม่พอ โอ้ ใส่จัดหนักแท้ เจ็ดตักครับ ตักนี้แถม เอายังไม่พออีก แต่ไม่ได้อุ้มเต็มนะครับ เจ็ดตัก แปดตัก โอ้โห คันนี้ ฝั่งนี้อัดกล่องเลยครับ ซานี่ อะไรเนี่ย มันจะตัวเท่า 200 นะครับ สรุปครับ แปดตักครับผม เอ้า เห็นวิ่งอยู่สองคันฝั่งนี้ รถดำไปไหนหมดแล้ว ถ้ารถเยอะนะครับ งานออกไวก็ได้เบิกตังค์ไวครับ ฝั่งนู้นนี่แมคโครจนจะชนกันแล้ว สวิงชนกันแล้วครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ